สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่องน้องก้าวพิชชิ่งเลยนะคะ วันนี้วันที่อะไรปะ
วันนี้สิบเอ็ด
วันนี้วันที่สิบเอ็ดค่ะ ออกล่าหาเห็ดค่ะทุกคน
พฤศจิกา
น้องก้าวเจอแล้วค่ะทุกคน นี่
โอ้โห
ว้าว ทุกคนตามไปดู
ตา นี้
นี่
ผมตาย
น้องตายน้องเจอแล้วหมู่นึง นี่ทุกคนดอกใหญ่ด้วย เห็ดโคนจริงๆลุงตายน้องก้าวเดินมาเจอ
โคนเนี้ยมาดูก่อน
มาดูสิ
นี่ทุกคน วันนี้วันที่อะไรนะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโอ้น้องก้าว น้องก้าวโคตรเก่งอะลุงตาย น่าหนูเดินเมื่อกี้หนูเดินมาหนูยังไม่เจอเลยนะ
ตอนนั้นหนูว่าแล้วหนูคิดว่ามันต้องขึ้นตรงนี้
นั่นน่ะ เอา
ดอกใหญ่มากค่ะลุง
ตอนนั้นได้ตรงข้างๆมันเลย
ทุกคนดูชุดสุดท้ายแล้วนะ
สุดท้ายแล้วแหละ
อืม
หมด
ดูดิก้าวเดินมาเจอเลยอะ นี่ทุกคนโอ้โหน้องก้าวเป็นไง เป็นไงทุกคน
แก้ว
แจ่มเลย
แสว สอยว่าแสว
ดูสุดยอด ดูดูดอกดูดอก
เนี่ย
ตรงนี้ชื้น
อันนี้อันนี้เห็ดอะไรนะฟ้าเปิดให้ทุกคนดูดิ อันนี้เห็ดโคน
ไหน
ดู
เห็ดโคนดงแบบหัวจะหลุดอะ
อืม
ไหนทุกคนได้เห็นไหมอ่ะ
เยี่ยมยอด
เรียมยอดน้องก้าวเดินมานี่ไงวะลุง อ่ะขุด
โอ้ยสวยเว้ย
เออสวยดูขุด
มีจุกเดียวเลย
อืมน้องตายวันนั้นที่หนูได้กันบานๆจำได้ปะที่หนูถ่ายให้ลุงดูก็แถวนี้แหละ
ตอนนั้นได้ตรงนี้ ตรงนี้
อ๋อเนี่ย
ตรงนี้
ตรงเนี้ยก้าวเขามาดูตรงนี้ตอนแรกได้ตรงนี้ไงอันนี้เขาก็เหยียบไปตรงนี้
ตรงเนี้ย อ๋อ
ตอนนั้นหนูว่าแล้ว
เอาเห็ดคนดงออกไป
อ่ะ
นี่ดูเห็ดโคนดงนี่
เออ
อ่ะขุดน้องก้าวขุด
คงหมดแล้วแหละ
เนาะเนี่ยวันนั้นได้ตรงเนี้ยที่เป็นจุกๆกันนะ
อ๋อ
เนี่ยตรงเนี้ยทุกคนที่ว่าเราถ่ายแต่นะ
เนี่ยปีปีที่แล้วปีที่แล้วที่เรามาพวก
อ่ะน้องก้าวขุด
ก็มีรอยเอาแถวขอบเนี่ยนะ
เนี่ยเนี่ยข้างหน้านู้นนะ
อืม
เออแถวล้าง ข้างบนไม่ไหวดินแห้งเกิน
ไอ้ก้าวเขาว่านี่ไงหมู่นึงเขาว่า
หมู่หนึ่ง
โอ้โหแจ่มอะ
หมู่หก
เอ้ยแต่สวยจริงนะ
เราอยู่หมู่สองแต่ได้หมู่หนึ่งเนี่ย <laughs> สวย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 
ไม่มีคนเดินแต่ก็ยังไม่เจอนะ
อ่าอ้าวขุดกันเลย
เห็ดพึ่งโคก
ขุดขุดขุด ชุดสุดท้ายแล้วนะลุงเนอะ สองคนพ่อลูก
ท้ายชุดนอนนะ
อืม
นั่นนะ ชุดนอนไม่ได้นอน
สุดท้าย
ดูดูดูเขาขุดกันทุกคน นี่เดี๋ยวให้ดูดอก นี่ทุกคน
สวยสวยอันนี้
สวยอ้าวขุดมาขอ
โอ้เจอเห็ดวันนี้ไม่ไม่ดีเลย
ขุดมาขอดูดอกหนึ่งทุกคนดูดิขุดยากมาเลยนี่ยังนิ่มนะนี่
ยังนิ่มอยู่ข้างบนแห้งใช่ไหมพี่ตาย
อืม
โอ้โห เดินจะ แห้งสุดๆเลยอะ
ดูทุกคนดูน้องก้าวน้องก้าวเป็นคนเจอ งวดที่แล้วได้ตรงนี้เองกระเถิบมานิดเดียวเอง
มันก็เหมือนที่เดียวกันนะถ้าพวก
อืม
พวก พวกตรงนี้มันยังไม่ขึ้น
อ๋ออ๋อพอจะได้ อ่ะดูดิให้ทุกคนดู
นะ
อืมออกห่างออกห่างมากชุดสุดท้ายละ อ่ะขุด ขุดกันใหญ่เลย
เออไอตรงหมูป่านะใช่ไหม
อะใครอยากดูนะคะ คลิปสุดท้ายแล้วนะ หาเห็ดปีนี้นะ
ต่อไปก็จะลงเขื่อนแล้ว
ต่อไปก็จะลงเขื่อนแล้วน้องก้าวดอกใหญ่มากเลยอะ
เฮ้ย
น้องก้าว
อะไรวะเนี่ย
พ่อน้อง
น้องอะไร ตัวอะไรปะ
ตัวอะไรอะน้อง
ตัวอะไรอะ
หนอน
โอ้โหหนอนตัวใหญ่น้องก้าวดูดิ
น้อง น้องขึ้น
น้องก้าวให้ทุกคนดูดิ ไหนมีน้อง
ดอกมันหลุด
อ๋อมีน้องดอกเล็กด้วย เอา
ดอกมันหลุดไง
เอาคุณเร็วๆเราจะได้ไปอีก
นี่
อืม
พ่อ อยู่นี่
อืม
อืม
ใต้ดิน
อืม
อืม
โอ้โห
เนี่ย
ดูดูทุกคน นี่
อืม
นี่ สุดยอดอ่ะ อืม ว้าว ดอกใหญ่ โอ้ ทุกคนดูดิ
น้อง
ก้าวเก่งใช่ไหมทุกคน
น้องขาใครอ่ะ
วันศุกร์พอดี พรุ่งนี้วันเสาร์ไงน้องก้าวจะได้ตื่นสาย
วันนี้วันเสาร์
พุ่งอย่างนี้
พรุ่งนี้วันเสาร์
อืม
งง
สวยงาม ดูสองคนขุดกันมันเลยทุกคน
พอพอพอเก็บดอก้ทางนี้ฉีก
โอ ดูดูดู โอ้ สวยเลยนี่ ดูดอกใหญ่
อืม
ทำไมมาวันนี้นะ
อุ้ยมด
แจ๋ว
บานแบบคลิปที่แล้วอะ
อืม สวยมาก
ดูน้องก้าวนี่สวย น้องก้าวดูดิ นี่ดูน้องก้าวดึงทุกคน นี่ สวยงาม โหเกือบ
ตายห่าแล้วมดตัวนี้มาแล้ว
สวย
มดตะนอย
ลังมันต่อยเอานะ
อืม ระวังมดต่อยนะ
ไม่ใช่มดตะนอยนะอันนี้ต่อยเจ็บเลยเนี่ย
เนี่ย มดมดอันเนี้ย เนี่ยทุกคน มดแบบเนี้ย ต่อยสุดยอดเลย
เรียกมดอะไรไม่รู้ไม่ใช่มดตะนอยหรอก
อืม
มดตะนอยมันจะใหญ่กว่านี้
อืม
มดตะนอยมันจะมีขน
อันนี้ปวด
อืม
ปวด ผมรู้สึกว่ามันจะปวดกว่ามดตะนอยนะมดอย่างนี้
รู้ว่ามดตะนอยสุดแล้วอ่ะ
อืม ก้าวเก่งเว้ย นี่ดูดิทุกคน ดินยังไงนี่อยู่ยังขุดง่าย
นั่นเห็นไหม
น่าต่อยเจ็บไหมน้องก้าวโดนต่อยแล้วทุกคน
บอกแล้ว
เป็นไง โดนนิ้วไหน ปัดทู
อืม เจ็บไหม เจ็บสิ
เอาใส่ถุงเห็ดโคนดงมาเลยนะ
อ้าเจ็บ
หืม ใช่เลย
โดนน้ำ
อ่ะแม่เก็บไป
สวยงาม
โดนน้ำนี่นะ
อ่ะน้องก้าว อันนี้ถุงให้แม่ หยิบถุงมา
หยิบตรงให้แม่ให้แม่เก็บใส่
ไม่ใช่โดน
พอได้
ไม่โดนมดแต่โดนหนาม
นี่ทุกคน ดู สุดยอดอ่ะ
หนามด้วย
ดูโห สวยงามดอกใหญ่ๆ
หนามยังเจ็บเลยอ่ะ
ชุดสุดท้ายดู ดูที่พ่อ
อืด อืดอันนี้ไม่
เก็บไว้ขุดแล้วก็
อืม ขุดแล้วก็ปิดไว้ด้วย
ปิดดินไว้
อะไรเนี่ย
บางคนเขาขุดแล้วปลวกมันก็ขึ้นมา
อืมไม่ปิดไง อืม
มด
อืม
หรือว่า
อืม มันซ่า
โอ้โห
อะไรนกอะไรเงี้ย
โอ้โห ได้เป็น
มันก็
เป็นเกือบโลเลยก้าว
มันก็กินปลวกหมดปีหน้าก็
ไง
ไม่มี
ไหนต่อ อืม ชุดสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ไปไป สุดท้ายแล้วค่ะ ทุกคน เก็บเห็ดเมื่อกี้เสร็จ เห็ดโคน นี่ มาเจอด้วยเห็ดโคนดู ดูดอกเบลอเลย
รากย่นมากอะกว่ามันจะดันขึ้นมาได้
อืม ดูดูไหนอีกดอกหนึ่งที่น้องก้าวบอก
นู่นข้างบน
ไปตามไปดู น้องก้าวเจอตรงไหนอีก อันนี้เน่า
นี่นู่นดอกนะ
ไหน เฮ้ยนี่ไง นี่อีกดอกหนึ่งน้องก้าว
โอ้นี่เน่า
นี่ นี่
อืมเห็นแล้ว
เคลียร์ออกเลยพ่อ
อันนี้เน่าอ่ะ
พ่อเคลียร์ดิ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ก็น่า
อันนี้เน่า
พ่อ
เออรู้แล้ว
พ่อเคลียร์หัวให้ดูหน่อย นี่อีกดอกหนึ่ง
คืนไม่ได้มา
นี่เราเหมือนมีคนมาขุด
งวดที่แล้วที่เราได้ตรงเนี้ย เห็ดโคนดงอะที่แวนเป็นหมู่ใหญ่อะทุกคน คิดไปแล้ว เนี่ย
อืม
ดอกมาเลย
เนี่ย
อืมอ่ะ
เฮ้ยก็อ้าวตัวเองไม่เห็นดอกนี้เหรอ
คนละดอก
เราอะเห็นดอกนี้
อืม คนละดอกเลย
นู่นนู่นนู่นดอกนู้นดอกใหญ่ นี่ ดู ดูดอกนี้ด้วย
ดินแข็งมากบอกเลย
อืม โอ๊ย มองไม่ค่อยเห็น ไฟมันไอ้นี่ หินแข็ง เออที่เดิมมาลุงตาย
หักเลย
ที่บางคนที่แล้วได้เยอะ
เห็ดโคนดง
เห็ดโคนดอก
ขึ้นอีก
ดูดูอันนี้ดอก
เห็ดโคนไม่
อันนี้ดอกเบลอเลย อืม
<laughs>
หมดหมด
หมดแล้ว
อ่ะใส่
อืมเห็ดโคนดง
อืม อ่ะพ่อเปิด ใส่ถุง
โอ้โห
อืม
ทำไมนี่
อืมหก
โอ้โห
อ้าวหกไงเลย
แล้วหกเข้าไปข้างในด้วย
เดี๋ยว ไม่ได้ดูมันหกไง เปลี่ยนถุงไปละ ไปได้มั้ย
เดี๋ยว
ฮะ อ่าหมดคืนนี้
นี่ไง
ทำคืนนี้
ขุดอะไรได้ยังมีรอยคนขุดที่นี่
นี่แหละ โอ้
อืม
ไปดีกว่า
มีรอยคนขุดไปเยอะอย่างนั้น
น้องก้าว
หลายดอก
ไปแล้วกลับบ้านดีกว่า ไป มืดแล้ว หมดแล้ว
แล้ว
อืม
ลาด้วยเห็ดดอกนี้
อืม ลาด้วยเห็ดดอกนี้
ปีนี้
<laughs> เห็ดโคนดงหัวแตกๆเนี่ยนะ
หมด หมดฤดูกาลแล้ว
ดูดู โอ้ย
ฤดูกาลเห็ดโคนได้หมดลง
อืม
นี่ไง
ไหนอืมก้านมัน
ก้านมัน
เอาไหม
ก้านที่เขาขุดเอาไปแล้วนี่
เอาไหมเนี่ย
อ่ะลาด้วยดอกนี้
บาย
บายบายครับน้องก้าวบายบายครับน้องก้าว
นี่
บายบายครับ
ทำไมไส้เดือน
ไป